สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast Pass A Week นะคะ วันนี้เราเป็นช่วงยังเป็นต้นปีเนาะ วันนี้ก้องอัดในวันที่ 10 มกราคม 2563 นะคะ เป็นเวลาช่วงบ่ายๆแล้ว มาดูกันว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา pass ไป1 week เนี่ย ได้เจอกับอะไรที่อยากมาแบ่งปันบ้างนะคะ สัปดาห์นี้ก้องจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับงานบริการ แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวข้องกับลูกค้านะคะ แล้วมองจะพูดจะเล่าจะคุยกันเนี่ย ทั้งในมุมของคนที่ให้บริการ แล้วก็คนที่รับบริการด้วยนะคะ คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดมาจากที่ว่าตอนเนี้ยขายประกันแล้วแหละ แล้ว การขายประกันมันก็จะมีงานทั้งสองส่วนเนาะ ไม่ว่างานติดต่อพูดคุยกับลูกค้าเพื่อที่จะขายใช่ไหมคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืองานบริการลูกค้าหลังจากที่เราขายแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ยังมีการบริการตามหลังด้วยเนาะ ทีนี้ ก็ต้องขอบคุณนะคะว่าลูกค้าทุกคนของเราเป็นลูกค้าที่น่ารัก แต่ก็ต้องพูดตรงๆ <laughs> คนจะเกลียดดิฉันไหม เวลาที่เราติดต่อค่ะ เราจะเรียกว่าเราติดต่อผู้มุ่งหวังเนาะ ก็คือเราอยากจะขายใครนะคะ แล้วก็ทักทายเขาไป ไม่ว่าจะทาง inbox direct message Line หรือว่าโทรศัพท์ไปหา ก็ส่วนใหญ่เนี่ย feedback ดีนะคะ feedback ดีในที่นี้หมายถึงว่า คือตอบมาดีแหละ สุดท้ายซื้อไม่ซื้อว่ากัน แต่ว่าคุยดีนะคะ แต่ก็จะมีบางส่วนเหมือนกันที่ตอบมาไม่ค่อยโอเค คือไม่โอเคไม่ใช่จากเขาอะนะ เป็นจากเราอะเนาะ ว่าความรู้สึกเราเห็นแล้วฟังแล้วอ่านแล้วมันไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่นั่นคือธรรมชาติของงาน พอมันเป็นธรรมชาติของงานที่เราจะต้องยอมรับอะค่ะ มันก็ต้องดำเนินต่อไป เราเข้าใจนะคะ แล้วเราก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้น เพราะตัวก้องเองเนี่ยก่อนที่จะมาจับอาชีพนี้เป็นตัวแทนขายประกันเนี่ย เราก็เคยรู้สึกหรือมีทัศนคติต่องานประกัน รวมถึงคนขายประกันแบบไม่สู้ดีเท่าไหร่ ถึงขนาดที่อะไรอาจจะเคยเล่าไปแล้วเนาะว่าเคยมีรุ่นพี่ที่ขายนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่ารุ่นพี่คนนั้นเนี่ยก็เป็นที่เอามาเมาท์มอยกันในหมู่เพื่อนฝูงว่าแบบอุ๊ยถ้าพี่คนนั้นโทรมาหรือติดต่อมาอย่ารับนะ อะไรต่างๆนานาแบบนั้นนะคะ ประเด็นที่จุดประกายอีกอันนึงที่เอามาคุยวันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปอ่านบทความหนึ่งนะคะ แล้วก็ผู้เขียนเนี่ย ขออภัยค่ะ ผู้เขียนเนี่ย <coughs> ก็ได้เขียนถึงอาชีพคนขายประกันนะคะ ในมุมที่จริงๆแล้วก็เป็นมุมมองทั่วไปแหละ คืออาจจะต่ำกว่าศูนย์นิดหน่อย ก็คือติดลบนิดหน่อย ไม่ได้ถึงกับโจมตีอะไรดุดันนะคะ แล้วเนื้อหารวมของบทความนั้นก็เป็นลักษณะขำขันอ่านแล้วสนุกสนานเนาะ แต่ว่าเราเองพอเราเป็นอาชีพนี้อะค่ะ เสียงหวอดังมาก งั้นขอไอกลบเลยนะคะ <coughs> ขออภัยอีกที <laughs> หลายคนเริ่มแบบเธอ ถ้าเธอจะไอตอนนี้เธอจะจัดพอดแคสต์ไม่ได้นะ คือพอมันเป็นอาชีพของเราเองอะค่ะแม้ว่ามันจะแค่สะกิดนิดๆแต่มันรู้สึก เนาะมันก็รู้สึก ทำไมเขาต้องเขียนถึงเราหรืออาชีพเราอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก่อนเนี้ยค่ะที่เราจะมาขายเราก็มองอาชีพต่างๆแบบ โดยที่คนทั่วไปมองอะเนาะ ก็มันเป็นนอมที่คือเราไม่ได้บอกว่าเรารับมาจากสังคมทั้งหมดนะคะมันก็ต้องอยู่ที่การเลี้ยงดูจากคุณพ่อคุณแม่จากสังคมใกล้ตัวของเรา แต่พอมาทำอาชีพนี้เองอะค่ะ ช่วงแรกๆเลยโอ้โหมันเป็นช่วงปรับตัวหนักมากแล้วก็บางวันมันก็ท้อนะการทักทายผู้คนไปแล้วได้คำตอบกลับมาในแนวทางที่ไม่ค่อยดีนะคะบางคนแบบอุ้ยเราเคยช่วยเหลือกันเรารู้จักกันเราเคยช่วยเขาแต่พอเราทักทายไปเรื่องประกันอ้าวเขา ไม่ตอบเลยด้วยซ้ำหรือตอบกลับมาแบบ บอกว่า เดี๋ยวจะตอบนะเดี๋ยวจะหาข้อมูล ประกันที่มีอยู่แล้วมาให้ดูก่อนนะแล้วก็ไม่ตอบอีกเลยอะไรแบบนี้นะคะ มันรู้สึก แล้วสุดท้ายเราก็แบบอยากบอกทุกคนมากว่าเฮ้ย เธอทุกคนน่ะเขาแค่ทำงานน่ะฉันเองก็เป็นหนึ่งคนที่ทำงานเว้ยคือฉันทำงานในวงการบันเทิงที่ฉันยังรักนี่แหละแต่ว่ามันไม่พอไง แล้วตอนนี้ฉันก็คิดแล้วว่าอาชีพที่ฉันจะเพิ่มขึ้นมาคืออาชีพนี้ฉันก็แค่ทำงานสุดท้ายถ้าเธอไม่ซื้อมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอแหละแต่ว่า สัมพันธ์เราทำไมมันเป็นแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยก็มีคิดนะคะ อันนี้ก็บอกกับใจตัวเองมาตลอดเลยว่าเฮ้ย ทุกคนอะ แค่ทำงานนะ คือใช่ว่าเราอะทำงานเพื่อเงิน แต่เราเอาเงินไปทำอะไรต่อ เงินจากการทำงานเนี่ยเราก็เอาไปดูแลครอบครัวดูแลตัวเราเองก่อนเนี่ยนะแล้วก็ดูแลครอบครัวอย่างก้องตอนนี้ก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยจะเป็นหลักเพราะว่าอยู่ด้วยกันนะคะคุณพ่อเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดพี่สาวดูแล เราก็จะ ส่งเงินให้นะคะแล้วก็โทรคุยถามไถ่อะเนาะแต่ว่าอย่างคุณแม่เนี่ยคือเจอทุกวันเราก็ดูแลเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ ทุกวันนี้เวลาที่ไปเจอใครก็ตามอะค่ะที่ทำหน้าที่บริการ เนาะจริงๆแล้วงานกล้องมันไม่ใช่งานบริการโดยตรงถ้าถามว่างานประกันคืองานอะไรมันเป็นงานขายอะค่ะแต่มันก็ต้องดีลกับลูกค้า แต่สิ่งที่ขอบคุณคือพอเราได้ไปเจอกับอาชีพบริการต่างๆหรือแม้แต่งานขาย พนักงานขายต่างๆอะค่ะ เราจะเข้าใจมากขึ้น มันเข้าใจอันดับแรกจากความรู้สึกจริงแหละว่าเราเจออะไรนึกออกไหม แต่ อีกสิ่งหนึ่งอะค่ะที่ก้องใช้เองแล้วก้องรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราปรับมุมมองตรงนี้ขึ้นมามันทำให้เรามอง ทุกอาชีพอะ สวยงามมากขึ้นนะ ก็คือ อย่างสมมุติไปห้างอะค่ะ เจอรปภ. ตอนนี้เขาจะมีรปภ.ที่ประตูเนาะ ตรวจอุณหภูมิ บอกให้สแกนไทยชนะอะไรต่างๆ ไม่รู้หลังคนรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือหลายคนก็ไม่ได้รำคาญค่ะ แต่ก็มองเขาเป็นศูนย์ ไม่บวกไม่ลบ เขาทำงานของเขา ซึ่งก็ไม่ผิดนึกออกไหมคะ แต่ว่าพอกล้องปรับโดยการมองไปเห็นถึงครอบครัวเขา คือเราเห็นน้องรปภ.พี่รปภ.คนนี้ยืนอยู่คนเดียวแหละ แต่จังหวะก่อนที่เราจะเดินไปถึงอะค่ะ พอเราเห็นปุ๊บเนี่ย เราลองมองต่อไปอีกนิดนึงว่า เนี่ย เมื่อเช้าเขาก็บายบายลูกเขามานะ เดี๋ยวเย็นนี้เขากลับบ้านเขาก็จะไปเจอเมียเขาไปเจอลูกเขา สิ้นเดือนเขาก็จะส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่เขา อะไรก็ได้ คือไม่ต้องละเอียดขนาดนี้นะคะ แต่ว่า จังหวะหนึ่งมองให้เห็นญาติเขา หรือใครสักคนที่เขาทำงานนี้เพื่อคนคนนั้นนะคะ แค่จังหวะนั้นเองเราจะรู้สึกทันทีว่าคุณเป็นคนเก่งนะ สู้ต่อไปนะคะ อาชีพของคุณมีคุณค่า คุณเองมีคุณค่านะ ที่ทำอาชีพนี้อยู่ เพื่อใครก็ตามในครอบครัว หรือแม้แต่เพื่อตัวคุณเองนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือขอบคุณนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ ก็หลีกเลี่ยงเราก็จะไม่ใกล้กันถูกไหมคะ หรือถึงแม้ใส่แมสแล้วเราก็อาจจะไม่ได้พูดเนาะ แต่ถ้าเกิดคำขอบคุณมันอยู่ในใจอะค่ะ ก็เชื่อว่ามันแสดงออกมาทางแววตาทางอากัปกิริยาเราได้ บางทีเขาเปิดประตูให้เราอย่างเงี้ย คือเราเดินเข้าเลยปกติมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพราะเปิดประตูนั่นคือหน้าที่เขามองแบบนั้นก็ไม่ผิด แต่ถ้าเรามองเพิ่มให้มากกว่านั้นเนาะ แทนที่จะหยุดแค่ว่านี่มันเป็นภาระหน้าที่ ไม่ใช่ภาระ นี่มันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำแลกกับเงินเดือนแลกกับค่าจ้าง แต่มองไปอีกนิดนึงว่าสุดท้ายอะ เราได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะ เราไม่ได้เสียอะไรเลย เราได้รับด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแค่ในใจอะค่ะ พูดคำว่าขอบคุณออกไปอะ อากัปกิริยามันดีขึ้น แล้วเชื่อว่าคนให้บริการตรงนั้นอะเขาจะรับรู้ได้ อันนี้เอาไปใช้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่รปภ.ที่ยกตัวอย่าง หรือว่าน้องๆพนักงานเสิร์ฟ เมื่อก่อนเป็นไปกินข้าว คือไม่ได้เป็นคนดูถูกคนเนาะ แต่เป็นคนที่แบบ เอ้า ก็เราก็มากินข้าว เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ย เราก็มองเขาเป็นศูนย์ แต่ตอนนี้พอแบบ มองเขาว่าเนี่ย เขามาแล้วเขาก็มีคนที่เขาดูแลอยู่ มันทำให้แววตาหรือน้ำเสียงเราอากัปกิริยาแสดงออก และสุดท้ายตอนที่เขายกมาเสิร์ฟแล้วเราขอบคุณน่ะ เราว่า สุดท้ายวันนั้นมันอาจจะเป็นวันหนักๆหรือวันเบาๆของคนคนนั้น แต่ว่าคำขอบคุณเรามันอาจจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างนะคะ จริงๆไม่ได้โฟกัสที่การช่วยเขาหรอก โฟกัสที่เรานี่แหละ ทำแล้วจิตใจเรามันก็ดีขึ้นเนาะ โอเค สำหรับคนรับนะคะ ก็จะเป็นมุมมองประมาณนี้คือคนรับเนี่ยควรขอบคุณ เริ่มจากแค่รู้สึกขอบคุณ พูดคำว่าขอบคุณในใจนะคะ หรือใครจะพูดออกมาก็ได้เนาะ แต่ช่วงโควิดนี่ก็พูดไกลๆกันนะคะ ใส่หน้ากากด้วย ใครที่ เขาดูอาวุโสกว่าเราอันนี้ส่วนตัวนะก็ยกมือไหว้เขานะ ก็ไม่ได้รู้สึก คือแบบ ไม่ต้องไปคิดว่าอาชีพไหนสูงส่งกว่าอาชีพไหนนึกออกไหมคือทุกคนคือคนทุกคนทำงานของเขาแค่นั้นเอง เขาทำงานของเขาเราอยากขอบคุณเราก็ขอบคุณเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาแบบคือบางทีมันชัดเจนอะว่าเขาเป็นคุณป้าคุณลุงแล้วอะ แบบผมขาวกว่าเราแก่กว่าเราเยอะแล้วเนี่ยเขามาปฏิบัติหน้าที่ให้งานบริการอย่างเงี้ยไหว้ขอบคุณนะคะก็ขอบคุณเขาแค่นั้นเราไม่เสียอะไรเลยนะคะมันเป็นการให้ที่เราเองไม่ต้องมีต้นทุนอะไรทั้งสิ้น ทีนี้ในฝั่งของคนให้เนาะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับบริการหรือคนที่มีลูกค้าจริงๆทุกคนทำงานต้องมีลูกค้าแหละแต่ใครที่ทำงานแล้วมีลูกค้าที่ต้องดีลแบบประจำ หรือว่าเป็นผู้ให้บริการที่ต้องเผชิญกับผู้รับบริการตลอดนี้นะคะ จะบอกว่าก้องเองนะก็เคยทำงานบริการนะ ถ้าอันแรกเลยนะคะเคยเป็นล่าม อยู่ในห้างสรรพสินค้า เป็นล่ามก็คือเราก็ภาษาพอจะได้เนาะ จะต่างจากพนักงานขายคือพนักงานขายในห้างเนี่ยเขาก็จะอยู่ประจำว่าวันนี้เขาดูแลอะไรหรือว่าเขารับผิดชอบอะไร ในส่วนไหนเขาจะขายอันนั้นแต่ล่ามเนี่ยก็คือจะทำงานเป็นฟลอร์เป็นชั้นอาจจะประมาณ 2-3 ชั้นนะคะก็แบ่งกันแล้วเวลามีลูกค้าต่างชาติที่สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยเราก็จะไปช่วยแปลเพราะว่าพนักงานขายโอเคแหละเบื้องต้นอะสื่อสารภาษาอังกฤษได้แต่บางท่านบางคนพนักงานขายบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งมาก คือรู้เรื่องของ Product รู้เรื่องของสินค้าแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดหรือจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรเราเองเป็นล่ามเนี่ยเราไม่ได้รู้เรื่องสินค้าหรอกค่ะแต่เราสามารถช่วยแปลได้ช่วยสื่อสารได้และทำหน้าที่ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนนั้นเด็กมากเลยนะคะที่ไปทำงานล่ามที่ห้างเนี่ย ทำอยู่แค่6วันเท่านั้นเองเพราะไปทำแล้วมันทนไม่ได้ ทนไม่ได้อย่างแรกคือเจอคนที่ไม่โอเคค่ะ คือปฏิบัติต่อเราเหมือนกับแบบเฮ้ย เหมือนเราเป็นขออนุญาตนะคะเหมือนเราเป็นขี้ข้า เบอร์นั้นเลยอ่ะไม่ใช่แค่คนให้บริการอ่ะแต่มันทำไมเราดูต่ำต้อยขนาดนั้นหรอนี่เรามาช่วยคุณนะ ที่เธอฉันก็จบปริญญาตรีนะจากสถาบันมีชื่อนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีอีโก้ของเราแต่แบบไปเจออย่างนั้นเรารับไม่ได้หรือแม้แต่ไปเจอ คนที่เป็นศูนย์ใส่เรา เขาไม่ได้ด่าเราไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามอะไรนะคะ แต่แบบเฮ้ยคำขอบคุณสักคำไม่มีหรอโหยหาจ้ะไปโหยหาคำขอบคุณ สุดท้ายก็อยู่6วันไม่ happy ก็ลาออกนะคะ ถ้าถามว่าวันนี้กลับไปทำไหมก็อาจจะไม่ได้กลับไปทำนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่งานที่เราถนัดหรอกแต่ว่าวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยก็แค่จะบอกตัวเองในวันนั้นหรือใครที่ทำอาชีพเหล่านี้อยู่นะครับ ถ้าคนที่ทำมานานเราว่าน่าจะผ่านจุดนี้ไปแล้วแหละแต่ใครที่เพิ่งเข้ามาทำ หรือยังทำแล้วรู้สึกไม่มีความสุขแล้วจะบอกว่าใครที่ทำอาชีพบริการนะคะให้มอง worst case worst case ไปเลย มองเหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดไปเลยค่ะว่า เราอาจจะโดนผู้คนมองแบบไม่ให้เกียรตินักนะก็เป็นไปได้ เราอาจจะไม่ได้รับคำขอบคุณนะคะ ความผิดเพียงเล็กน้อยเราอาจจะโดนตำหนิใหญ่โตนะคะ ทำดีเราอาจจะไม่ได้รับคำชมนะคะ เสมอตัวก็เสมอตัว นะคะ เราอาจจะไม่ได้รับแม้กระทั่งการมองเห็น คนอาจจะพูดกับเราแค่เสียงแต่ไม่ได้หันหน้าไปมองอะไรอย่างเงี้ยให้มองเป็น worst case หรือกรณีที่ร้ายแรงที่สุดไปก่อนเลย แล้วให้เข้าใจซะว่านี่คือธรรมชาติของงาน นะคะ ไม่ได้บอกว่าลูกค้าเราเป็นคนเลวร้ายเขาไม่ได้เลวร้าย แต่ผู้คนร้อยพ่อพันแม่สุดท้ายปรับที่เราก่อนค่ะถ้าเราเลือกจะมาทำงานบริการที่ต้องพบปะกับลูกค้าโดยตรงแล้วเนี่ย ให้เรามอง worst case ว่าสิ่งที่เราเจอเหล่านั้นที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ยนะ มันเป็นธรรมชาติของงานเราที่เราจะต้องยอมรับ ถ้าวันหนึ่งมันหนักหนาจริงๆแล้วยอมรับไม่ได้อาจจะต้องมองหาอาชีพอื่น เพราะไม่งั้นเราจะทุกข์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกรับได้มันจะทำให้เราไปต่อได้กับอาชีพนี้ นะคะ แล้วอะไรที่มันดีกว่า worst case มันจะเป็นสิ่งชุบชูใจเราทั้งหมด คือไม่ได้ให้จินตนาการว่างานนี้มันเลวร้ายนะ งานนี้มันสวยงามค่ะงานนี้เป็นงานบวกงานนี้เป็นงานที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้คน คนไม่ต้องไปเดินสั่งอาหารเองไม่ต้องไปหยิบอาหารมาเอง คนได้รับความปลอดภัยจากการดูแลรักษาความปลอดภัยของเรา เนาะ คน ได้รับความสะดวกไม่ต้องเปิดประตูเองเราเป็นคนเปิดประตูให้ เป็นอาชีพแห่งการให้นะคะแต่ให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นที่เป็น worst case มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะไม่เป็นไรนี่คือธรรมชาติ ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีคนศูนย์มาหาเราเราจะยินดีแล้ว ว่านี่คือความดีงามของอาชีพเมื่อใดก็ตามที่มีคนบวกมาหาเราที่เขาขอบคุณด้วยซ้ำที่ได้รับบริการเราจะยิ่งดีใจนะคะแต่สุดท้ายไม่ยึดติดเนาะไม่ว่าจะสุขจะทุกข์รับมาแล้วก็ปล่อยวางนะคะแล้วอะไรก็ตามที่เป็นคำติ ถ้าเราผิด เอามาปรับปรุง เราผิดน้อยผิดมากดูแค่ว่าเฮ้ยเราผิดจริงไหมอย่างที่บอกค่ะเราผิดแค่หนึ่งลูกค้าอาจจะโวยวายไป10ไป100สุดท้ายดูแค่หนึ่งตรงนั้นแหละค่ะว่าหนึ่งตรงนั้นเราผิดไหม ถ้าเราผิดจริงๆขอโทษแล้วสุดท้ายทำให้ดีขึ้นอย่าผิดซ้ำเอามาปรับปรุง แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ความผิดของเราเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ความผิดเรามันเป็นเหตุสุดวิสัยหรืออะไรก็ตามเริ่มต้นคือขอโทษแต่หลังจากนั้นช่างมัน ไม่ได้อยู่นอกเหนือขอบเขตที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนาหรือรับผิดชอบถูกไหมคะแต่คำขอโทษเรามีให้ลูกค้าไปแล้วเพราะยังไงก็ตามเราทำให้เขาไม่สบายใจ นะคะฝากไว้ทิ้งท้ายค่ะ คนให้คิด worst case ไปเลย ส่วนคนรับ ควรขอบคุณเสมอนะคะ ฝากไว้เท่านี้กับ Pass A Week สัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ใน Podcast Pass A Week โดยก้องจักรพันธ์ Kongmusical ขอบคุณมากขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ